สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็ขอทักทาย FC นะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์วางหลักหน่วยล่างให้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเทียบกับหลักหน่วยล่างชุดพิเศษที่อาจารย์วางไปให้นะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ให้มันสอดคล้องแล้วก็สัมพันธ์กันนะคะ เวลาเรียนจะได้เข้าใจนะ ต่อมานะคะ ดูหลักหน่วยล่างแนวทางทั้งหมดก็มีอยู่5สูตรนะคะ เดี๋ยวดูหยิบอะไรขึ้นมาก่อนก็ดูสูตรนั้นไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูนะ เล่ม8ก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม เล่ม8ระยะ เดี๋ยวก่อนนะ925680ก็คือสูตรนี้นะ สูตรที่2สูตรนี้งวดที่แล้วไม่ได้ใช้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันหลุดไปเนาะแล้วมันกลับมาเดินนะคะ ไอสูตรที่เดินดีๆเลยไม่หลุดเลยนะคะ แล้วงวดที่แล้วฟันไปได้เลข1นะที่หลักหน่วยล่างออกมาที่91นะคะท่านผู้ชม เราก็ตามมาแล้วงวดที่แล้วได้เป็นเลข7นะคะ ออกมาที่85นะแล้วตัวที่7ชนตัวเดียวเลยนะ สูตรนั้นนะ แม้แต่หลุดไปนะคะ ตัวที่เราไม่ได้เลือกมาก็ไม่มีเลยนะคะ เลข5ในจำนวน6สูตรนั้นนะคะท่านผู้ชมแปลกไหมเนาะเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลยนะคะ ว่าหวยมันก็ออกมาแล้วนะเราก็ ต้องทำใจนะคะ ทั้งที่สูตรเก่าที่เราตามไปนะเข้าทุกสูตรเลยนะคะ เข้าที่เลข1นะออกมาที่91ฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องเคลียร์ใหม่หมดเลยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาดูของเก่าที่มันหลุดหลุดแล้วก็กลับมาเดินนะคะ เดินจาก44เนี่ยหลุดไป63เข้า14เข้า91เข้า85เข้าใช้สูตรนี้นะคะ เข้ามาแล้ว4งวดนะคะ จากทั้งหมด24งวดเลยเนาะ925680นะคะมันมาแถวๆนี้2งวดแล้วนะ925680ตรงนี้เลยนะ หลุดไปแค่งวดเดียวระยะยาวนะจะสุดสมุดอยู่แล้วนะ24งวดแล้ว ถ้าสุดสมุดก็25งวดนะสมุดอาจารย์นี่จะบรรจุแล้วหลังจากเขียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะจะบรรจุได้ประมาณ25งวดนะโดยประมาณนะ หลุดงวดเดียวตามเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเข้านะ ต่อมาสูตรที่2เล่มเดียวกันนะเล่ม8เนี่ย 902นะอันนี้นะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเรามีสูตรที่อาจารย์คัดเลือกไปตอนงวดที่ออก91เนี่ยโอ้โหเข้าดีมากเลยนะเข้าได้เลข1ตัวเดียวเลยนะคะใครเป็น FC ก็เข้าใจนะที่อาจารย์พูดเนี่ยนะคะอันนี้เราก็เนี่ยเห็นไหมตรง91สูตรเนี่ยไม่ได้ใช้ ก็หลุดเหมือนกันนะ91นะคะอันนี้ไม่ได้ใช้นะเพราะสูตรเก่านะที่อาจารย์ใช้เข้าเลข1ทุกงวดเลยนะคะสูตรนี้ไม่ได้ใช้ ก็หลุดไปจริงๆเลยนะอันนี้พอแล้วมาเขียนต่อไปโอ้โหเข้าเลยนะคะ85นะ18 19งวดแล้วนะคะ18 19งวดงวดนี้คิดว่าเข้านะคะอาจารย์คิดว่าใช้ดินสอก่อนเนาะคิดว่าน่าจะเข้านะคะเพราะสูตรระยะแบบนี้เดินดีๆเวลาหลุดแล้วมันชอบเข้าเหมือนหวยลาวนะ หลุดแล้วชอบเข้านะท่านผู้ชม902651โอเค ดีไม่ดีสูตรที่อาจารย์วางไปให้งวดที่แล้วนะที่หลุดทั้งหมดเลยทุกสูตรเลยนะที่ได้เลข7นะหลักหน่วย งวดนี้อาจจะเข้าทุกสูตรเลยก็ได้ แต่ยังไม่วางนะคะเดี๋ยวมันจะเยอะอันนี้เราเลือกที่เข้าแล้วเอามาใช้ดีกว่านะ902651นะเป็นสูตรนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเข้านะ หลุดไปแค่งวดเดียวนะ ก็ระยะยาวเหมือนกันเนาะ19งวด20งวดแล้ว ต่อไปเหลืออีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้ไม่หลุดเลยนะสูตรนี้ไม่หลุดแต่กำลังเดินนะกำลังเดินนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วอาจารย์ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเรามีสูตรระยะยาว5-6สูตรนั้นเดินดี ไม่ได้ใช้สูตรนี้แต่มันเข้านะคะ16 62 11 67 91 46 66 44 63 14 91แล้วก็85เข้าเลยนะคะงวดนี้ก็เป็น สูตรที่จะบวก9คงที่นะ901246นะคะ901246นะ ตามนี้นะ901246สูตรนี้ อันนี้ไม่หลุดนะ ใครจะเลือกในสูตรที่ไม่หลุดนี่ก็ได้เป็นระยะสั้นๆอยู่นะคะ ตามนี้นะ คิดว่าเข้านะ ต้องคิดว่ามันเข้านะถึงใช้ถ้าคิดว่ามันหลุดมันก็คงไม่ใช้นะ ต่อมา เล่มที่10นะ เล่มที่10เดี๋ยวดูก่อนเนาะเล่มที่10หน่วยล่างเล่ม10นะคะ สูตรนี้473เล่ม10นี่นะ ตามนี้เลยนะท่านผู้ชม1662นี่ไล่มานะคะหลุดแค่งวดเดียวนะคะ14มาที่หลัก10นะ แล้วก็91เข้า85เข้า473625473625สูตรนี้ อันนี้มีหลุดนะ หลุดแล้วก็อาจจะต้อง หลุดแล้วเข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้วถึงใช้นะ ไอ้5สูตรนะอาจารย์จะขอพักไว้ก่อนแล้วกัน ต่อมา อันนี้คืออะไรอันนี้อ๋อหลักอันนี้หลัก10เดี๋ยวมี FC ขอ10ล่างบวกหน่วยล่างปะทะกับหน่วยล่างแบบ36ชุดตรงนะเข้ามาติดกันเลยนะคะ2งวดรวดแล้วจากเดินดีระยะโหกี่งวดแล้ว39งวดแล้วมั้งนะจะ40งวดแล้วท่านผู้ชม หลุดไปครั้งเดียวเองนะนอกนั้นถูกหมดทุกงวดเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะเราหาตัวนี้ก่อนเราวางไปได้นะเราก็ไม่ทราบว่าจะจัดชุดไหนนะรู้ว่ามันเข้าแต่ยังไม่รู้ชุดตัวไหนแล้วเราทำหลัก10หลักหน่วยได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูว่าสูตรนั้นมีไหมถ้าไม่มีเราก็ต้องจัดเป็น2แนวทางนะ เราจะมาใช้แนวทางเดียวก็ไม่ได้นะตอนนี้เราได้หลัก10ถึง2ตัวเลยนะคะ2ตัวใน10ตัวก็ถือว่าน้อยนะ ทีนี้เราเหลือสูตรสุดท้ายนะก็คือ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวแป๊บนะ เล่มไหนเนี่ยเล่ม14ใช่ไหม อาจารย์หาเล่มก่อนนะท่านผู้ชม ตะกี้ก็หยิบวางไปแล้วนะพอดีทำคลิปอื่นอยู่นะคะทำสูตรอื่นอยู่ มันก็เลยมาทับกัน ช่วงรออัปโหลดนะคะ เวลาเรารออัปโหลดเราก็ทำคลิปอื่นรอ ทำ สูตรอื่น14นะ ทำไมหา14ไม่เจอ เจอแล้ว เนี่ย สูตรนี้ระยะ42งวดนะท่านผู้ชมดูก่อนเนาะเดินดีนะตั้ง42งวดตั้งแต่58เลย58น่ะ ระยะ6ตัวเด็กชุดมาตรฐานเลยนะไม่ปรับให้เป็น7ตัวหรอกนะหลุดก็คือหลุดไป58นี่ค่ะยาวมาเลยแถวนี้ทั้งแถวนี้ไม่หลุดเลยนะคะถึง71เนี่ยไม่หลุดเลยนะคะแต่พอมาตรงเนี้ย เนี่ยเริ่มมีการหลุดบ้าง65ยังเข้านะคะ65เข้า99เข้า099เข้าหลัก10นะ33นี่หลุดไปเลย แล้วก็16ก็เข้าหลัก10หลุดทีเดียว3งวดรวดเลยนะคะแล้วก็กลับมาเดินหลายงวดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7งวดรวดเลยนะคะเดินแล้วหลุดนะคะงวดที่ออก63หลุดเลยไม่มีทั้ง3ไม่มีทั้ง6แล้วพอ14กลับมาเข้านะเลข4 91กลับมาเข้าเลข1แล้วก็85นะคะเอาหลักหน่วยนะมีหลัก10ให้ด้วยเนี่ย เลข5เข้านะ3งวดแล้วงวดนี้อาจารย์คิดว่าเข้านะคะ3 5 6 8 9 2ได้ล็อกเดียวกันนะ5ไปแล้วนะก็เหลือ3 6 8 9 2เดี๋ยวดูดับในครบนะครบเรามีดับอยู่หลายตัวเลยนะคะ สูตรละ2ตัว2ตัวเดี๋ยวเอามาเช็คอีกทีหนึ่ง อาจารย์คิดว่างวดนี้น่าจะเล่นล่างอยู่ประมาณ2ชุดเนาะ2ชุด2ชุดใน100ชุดนะถ้ามาตรงเลยแต่เราก็ต้องกลับไปด้วยนะคะ3 5 6 8 9 2นะตรงนี้เลยเนาะ อันนี้ก็2ดาวนะแต่ระยะยาวสุดเลยสูตรแรกเนี่ย นี่ค่ะ ระยะยาวเนี่ยงวดเนี้ย42งวดแล้ว สูตรนี้นะ42งวดแล้ว ยาวมากเลยมีหลุดบ้างเลยนะใช้สูตรเดียวตลอดเลยนะตัวเนี้ยดีนะคะท่านผู้ชมต้องวัดบางทีเรามันต้องวัดแม้กระทั่งสูตรที่เข้าตลอดเลยนะเข้ามา20งวดแล้วอะไรเงี้ยยังหลุดได้นะคะท่านผู้ชมไม่เคยหลุดเลยก็หลุดนะ มันก็แปลกเนาะ งวดที่แล้วอาจารย์ยังแปลกใจเลยว่าทำไมมันหลุดทุกสูตรเลยมันน่าจะมีติดค้างอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวชนใช่ไหมเราก็ไม่ได้เลือก เราก็เลือกตัวที่ชนเยอะที่สุดก็คือเลข7เชื่อไหม8 5นะทั้ง5สูตรนะไม่มี5หรือ6สูตรอะไม่มีเลข5เลยนะคะท่านผู้ชมนี่พูดหลายรอบเลยนะมันแปลกใจปกติมันจะต้องมีชนมันต้องมีบ้างนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวเยอะเนี่ย แต่นี่ไม่มีเลยนะ คนทำก็รู้สึกเหนื่อยๆนะคะท่านผู้ชมนะทีนี้เราก็มาเช็คเลยอาจารย์วางให้แค่5สูตรเลยแหละอยู่ที่ดวงเลยนะมาก็เฮนะ แต่พยายามให้มันเฮนะ มาดูตัวแรกเลข1นะคะ1มี1มี2สูตรเอง2ใน5สูตร ลงท้ายด้วยเลข1อาจจะไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม ไม่เอาไปเลยนะเลข2เลข1อยู่ไหนบ้าง1 2เลข2มี1 2 3 4 5เลข2มี5สูตรนะใน5เลยนะคะ เลข2ใส่กรอบไว้ก่อน เลข3 1 2เลข3มี2สูตรไม่เอาเลยเนาะ เลข4 1 2เลข4ก็มี2ในเมื่อ3ไม่เอา4ก็ต้องไม่เอา5มี1 2 3 4 5มี4สูตรนะ4สูตรใน5สูตรถือว่าเยอะอยู่เอาไว้ก่อน ต่อไปเลข6 1 2 3 4 5 6ก็มี5เท่า2เลย6แล้ว7 7มี1 7หมดละเลขมีตัวเดียว เลข8 1 2 8มี2 2ก็เท่ากับ1กับ3กับ4ไม่ใช่นะ9 1 2 3 4 9มี4 5มี4 9ก็มี4 0 1 2 3 0มี3ไม่เอาเนาะมันน้อยกว่าไอ้พวก4ไล่ก่อน โอเคอันนี้เรามาดูตัวที่เยอะที่สุด5สูตรก็มีเลข2กับเลข6เด่นที่2แล้วก็6ตัวรองก็มี5 5กับ5รองก็เป็น4ใช่ไหม5กับ9นี่ประมาณนี้ตายแล้ว แล้วสูตรนี้นะ2สูตรหน่วยล่างชุดพิเศษชน6กับ7ใช่ไหม ชนที่6กับ7เดี๋ยวเราดูซิมีตัวไหนบ้างเลข2ไม่มีใน2สูตรนี้เลยไม่น่าใช่นะ ตัวชนเยอะๆเนี่ย เลข6นะคะ ทะลุเยอะเลยนะเลข6นี่น่าสนใจนะสำหรับงวดนี้นะคะ นี่ แล้วก็เลข5มีอยู่3ตัวเลข5ได้อยู่นะ เลข9ก็เป็นตัวสำรองไปแล้วกัน9นี่มันไปเด่นที่หลัก10นะคะท่านผู้ชมมันคงไม่ออก99หรอกเนาะ9มีประมาณนี้นะคะก็ให้เป็นสำรองไปแล้วเราได้นะ6กับ5นะคะ6กับ5แล้วอยู่ในนี่ด้วยเลข5ก็อยู่ตรงนี้ เลข5ตรงนี้นะ สูตรนี้มีแต่สูตรนี้ไม่มีนะ2ตัวนี้นะสู้ไปที่6นะ เด่นสุดๆเลย แล้วก็เลข5แบบนี้เลยนะ แล้ว ถ้าหลัก10ในชุดมาตรฐานน่ะ10มาตรฐานใช่ไหม10ล่าง มันชนที่9นะอยู่เยอะที่สุดเลยตัวเลข9แล้วก็สำรองที่เลข1แล้วถ้าหน่วยล่าง มันก็ได้ที่6กับ5 2ตัวนี้กัน6กับ5ส่วนถ้าเป็นแต้มนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปทำแต้มให้ตั้งหากนะคะเพราะเผื่อถ้าเอาแต้มมาตัดเด่นอะไรพวกนี้ที่เราทำได้ถ้าแต้มมาหลุดเราก็จะไม่ได้เลยนะคะเราก็จะใช้วิธีการ ส่วนแต้มเราก็ไปจับกับแต้มต่างหากแต้มได้ชนเลขอะไรเยอะที่สุดแต่แต้มก็เอาแต้มนั้นมาเคลียร์เป็นตัวเลขได้นะคะทำแบบนี้เนาะ ตัวแรกก็เป็น96แล้วก็95 16แล้วก็15 เดี๋ยวจะดูว่าตัวไหนมันจะชนเยอะๆที่สุด ตัวนั้นเลยแหละ ที่เราเจอนะคะ อันนี้ในชุดมาตรฐานนะถ้าตัวที่เยอะที่สุดที่เราทำมาของไอเนี่ยสองสูตรนี้ สองสูตรนี้นะ มันชนที่6นะ ตัวที่อาจารย์ฟันให้นะเลข6เพราะถ้าเป็นเลข7มันจะไม่ชน6 5 4นะมันก็ได้เลข6ตัวเดียวอ่ะ สูตรนี้ได้เลข6นะสองสูตรนี้ได้เลข6และไอ้พวกนี้ก็ได้6เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวที่สวยที่สุดสำหรับงวดนี้คือเลข6นะคะ งวดนี้อาจจะเป็น6บน6ล่างเหมือนงวดที่แล้วอาจารย์ก็ชอบที่เลข7นะให้เลข7งวดนี้ให้เลข6แล้วกันเนาะ6 6ก็จะเป็น96 16ใครไม่ชอบ6ก็95 15ก็มีอยู่ประมาณแค่นี้6 6แห้งยังเนี่ย แล้วก็5 9 5ตัวนี้ก็มายากนะก็ไม่ทราบเป็นอะไรเจ้ามือก็อั้นตลอดนะเลข95 95 15 16ตามนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของ10หน่วยนะในชุดมาตรฐาน ใครไม่ชอบแบบนี้นะสับสนวุ่นวายเดี๋ยวก็รอ36ชุดนะก่อนจะไป36ชุดเดี๋ยวอาจารย์จะวาง9ชุดล่างตรงให้ก่อนนะคิดว่าน่าจะน่าสนใจนะสำหรับงวดนี้นะ นี่ค่ะ แนวทางของหลักหน่วยล่างนะคะในชุดมาตรฐานอาจารย์ก็เอาไปจับกับหลัก10ล่างในชุดมาตรฐานถ้ามาตรฐานมันจะเด่นที่9นะคะอันนี้ก็เด่นที่6อันนี้สำรอง มันมีบางสูตรนะที่ได้เลข1นะคะท่านผู้ชม มีในบางสูตรเก่าๆนะที่เราจับชนมาได้ก็จะมีเลข1เราจะไม่ทิ้งนะสำหรับงวดนี้นะ แต่ถ้าใจอาจารย์จะชอบ9นะคะ ชอบ9นะแล้วก็96นะ ชอบแบบนี้ชอบ96ชอบตัวนี้แหละนะ ชอบก็จะมาหรือเปล่า ไม่แน่เนาะบางทีอาจารย์ชอบก็มานะ มาเต็มๆตรงๆเลยก็มีนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ